สวัสดีครับผมหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม คราวนี้ก็รีวิวสินค้าเหมือนเคยนะครับผมเกี่ยวกับหน้ากาก คือเวลา เราสวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมครับมันก็จะรัดหูเราหน่อยนึง นะครับผมก็จะทรมาน ผมก็เลยสั่งซื้อไอ้เจ้าสิ่งนี้มา19 บาท มันจะช่วยนะครับผมลด เรียกลดอะไรลดแรงเสียดทานหรือลดแรงกดบน สายที่ดึงหูนะครับสายที่ ในการล็อกหูเดี๋ยวผมจะเอาหยิบมาลองสักตัวหนึ่งนะครับผม มันช่วยได้จริงหรือเปล่า หน้าตาก็อย่างนี้นะครับ ผมเวลาจะใช้นะครับเราก็ นะครับกดสายคิดว่านะครับอันนี้ เข้าไปในร่อง กดสายเข้าไปในร่องอึ๊บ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  แสดงว่าตัวนี้เราคงต้องเลื่อนไกลหน่อยนึง เพราะว่ามันจะมีผลถอดจุดตรง ที่ล็อกหูด้วยนะ work หรือเปล่าวะหรือต้องใช้กับไอ้พวก หน้ากากอนามัยที่ไม่มีหูล็อกแบบนี้ กด เอาผิดด้าน โอเคเอาใหม่ ล็อกลงไป <coughs> ล็อกลงไปนะครับ <coughs> ลำบากนิดนึงผมว่า ต้องใช้กับไอ้ตัวที่ หูล็อกอยู่ต่ำๆหน่อยลองดู แล้วจริงๆไอ้พวกนี้จะมีหูล็อกอยู่หลังหู อันนะครับเดี๋ยวผมลองดู ใช้ล็อกหูแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะ เสียวหล่นจริงแบบเนี้ย มันไม่ได้ติดแน่นเท่าไหร่เนี่ยเสียวหล่น แต่มันช่วยให้แบบนุ่มหูนะครับนุ่มหูแล้วก็ไม่รัดแล้วก็แบบ แรงกดมันก็จะเบาลง แต่มันเสียวหลุดนะครับเพราะมันไม่ได้ล็อกกับสายแน่นเลยอะครับผมมันแค่เอาสายสอดเข้าไป หรืออาจจะต้องลองกับหน้ากากแบบ ธรรมดาธรรมดา ก็คือรู้สึกมันจะไม่ค่อยเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่ารูปไอ้ตัวนี้มันดีไซน์ที่มันออกแบบมาคือมันออกแบบมาให้มันล็อกหูอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหมาะกับการที่ มันถูกเบียดทิศทางไปนะครับผมไอ้ตัวนี้ก็คือจบไป ลองครับตอนแรกจะลองกับหน้ากากอนามัยจริงๆนะครับผมแต่อันนั้นเสียดายเอาไว้ใช้งานจริงดีกว่า อันนั้นเป็นแบบหน้ากากผ้าอย่างนี้ลองดูนะครับผมมันจะเข้ากันไหม ถ้าหน้ากากผ้า มันก็จะคล้ายๆกับ หน้ากากอนามัยอยู่บ้างแต่ไอ้นั่นมันเป็นเส้น สวมยากยากจริงๆ ผมใส่ไว้อย่างนี้นะ แต่ดูแล้วคิดว่ามันถูกแบบ ออกแบบมาให้ใช้กับหน้ากากอนามัยจริงๆมากกว่านะครับผม กันอะไรการกดทับอย่างเงี้ยแต่ว่า หน้ากากอย่างอื่นรู้สึกว่ามันจะไม่ support ซื้อมาตอนแรกกะว่าจะมาลดแรงเสียดทานที่หูแต่ดูแล้วมัน เกาะไม่อยู่ครับเกาะไม่อยู่จริง เอาแบบนี้มาลองเลย เอาแบบนี้มาลองแต่ไม่ใช้งาน แค่ลองสายว่าถ้าใส่คล้องกับสายมันจะใช้ได้ไหม สมมติผมใส่คล้องกับสายนะครับถ้ากับสายไอ้นี่แล้วยังไม่ได้ก็คือแบบ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ โอ้โหเนี่ย เหมือนจะเข้ากันได้ดี รู้สึกมันจะถูกออกแบบมาให้ใช้กับหน้ากากอนามัยแท้ๆมากกว่า เพราะฉะนั้นหมายความว่าหน้ากากอย่างอื่นเนี่ยใช้ประโยชน์จากไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลย โอ้โห แพงนะเนี่ย19 บาท19 บาท ในซองมัน ผมสั่งมาตั้ง6ตัว หมดกันก็คือถ้าผมจะใช้ไอ้เนี่ย ผมต้องกลับมาใช้หน้ากากอนามัยแบบที่เป็นแมส สรุปไม่ work ครับ ลองดูแล้วไม่ว่าจะกับหน้ากากอนามัยแบบไหนก็เกาะไม่อยู่ ไม่เหมือนกับที่โฆษณาเลยนะ ก็คือ ไม่เหมาะเลย ไม่เหมาะเลยที่จะเอามาใช้นะครับผม โอเค ผมถือว่าผมพลาดนะ 19 บาทผมใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เลย คือมันเกาะไม่อยู่นะครับ เกาะไม่อยู่จริงๆ เอ๊ะหรือว่ามันจะต้องใช้ด้าน ก็ผมใช้ก็ใช้ด้านนี้ก็ถูกแล้ว แต่เกาะไม่อยู่จริง ก็ไม่เกาะก็ให้เกาะหูเนี่ย เกาะไม่อยู่จริง จะหลุดด้วย ซื้อมา6อันนะครับ 6 อัน จบเลย <coughs> จบเลย ใช้งานอะไรไม่ได้ จะดูจริงๆมันดูนุ่มมันดูอะไรนะครับ มันน่าจะช่วยกันเจ็บได้ดีแหละ แต่ปัญหาคือมันเกาะสายไม่อยู่นะครับ เกาะมาสายไม่ ถ้าเกาะสายไม่อยู่ก็หลุดง่ายๆ ก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วครับ เราไปถ้าใช้เราไปหล่นหาย ข้างทางอะไรเงี้ย ก็คงซื้อกันบ่อยๆไม่ได้ ก็สรุปก็คือ เราไม่ดูเรื่องดีไซน์เรื่องวัตถุดิบเลยนะครับ ดูเรื่องการใช้งาน มีปัญหาในการใช้งานมาก ใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ใครถ้าอยากซื้ออยากลองอาจบางทีอาจจะไม่เข้ากับรูปหูผมก็ได้ หูของใครของมัน ลองหาดูครับผม 19 บาท ซื้อชุดเดียวพอ ใช้ได้แล้วค่อยซื้อเพิ่ม นี่ผมคิดว่ามันจะโอเค ผมซื้อมาที 6 ชุดเลย พอดีเกาะสายก็ไม่อยู่ สายแล้วก็จะหลุด ก็ ไม่ผ่านครับ สำหรับใครที่ สนใจอยากจะลองด้วยตัวเองก็ลองดูได้ครับ หาให้เจอร้านถูกกับผมแล้วกัน ผมว่าแพงไปถ้าแบบนี้นะ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม คลิปบ้าๆบอๆอะไรแบบนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมารีวิวใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ